สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ ทุกคนเด้อจ้าตายายพามวนจ้า มื้อนี้อากาศร่มรื่นเย็นดีดีเนาะ ยายก็เลย นั่งเล่นอยู่นอนเล่นก็ ม่วนดีเนาะทีนี้อยาก อยากจะมาเล่าสู่กันฟังเนาะ สมัยโบราณสมัยตั้งแต่ ยายเป็นวัยรุ่นวางซั่นตอนเนาะเออวัยรุ่น หมู่เจ้าเดี๋ยวนี้ลูกหลานเดี๋ยวนี้เกิดบ่ทันดอกยายจะเล่าให้ฟังเด้อความเป็นอยู่หรือความ การอยู่กินจั่งใดเออใช้จั่งใดอยู่จั่งใดกินจั่งใดอยู่นะ การแต่งตัวอือการแต่งตัวเออสมัยแต่ก่อน <coughs> แป้งก็มีแต่แป้งผงเนาะแป้งหยังน้อเขาเอิ้นเออเอามาทาเนาะเห็น เห็นพี่สาวเออเขาทาก็งามอยู่เด้ เขาก็ทาเนาะอืมว่าแล้วสิทาแป้งให้เบิ่งเนาะแต่ก่อนมันเป็นแป้งผงเนาะห่อละห้าสิบตังค์สองห่อบาทก็ทาซี้ล่ะ ทาแป้งอืม ทาแล้วก็ เออคืองามแท้ว่าซั้นอืม ทาแป้งงามเนาะบัดทีนี้ แป้งทานี่โอ้ <laughs> ห้าสิบตังค์อืม สองห่อบาทเออไปซื้อร้านค้าเนาะอืมจักยี่ห้อหยังยายก็จำบ่ได้เออคันว่าทรงผมนี่ก็ ทรงรากไทรว่าซั้น <laughs> สมัยแต่ก่อนเขาฮิตทรงรากไทรเนาะมันสิเป็น ม้วนๆม้วนๆหน่อยหนึ่งม้วนๆม้วนๆหน่อยหนึ่งเอองามเด้ทรงรากไทรอะเออทรงฮาร์ดว่าซั้นเออ อันนี้ทรงผมเนาะ อันคันทรงผมเพิ่นแต่งอะเนาะต้องมีน้ำมันทาผมเด้อเหลื่อมแพ็บ <laughs> น้ำมันอิหยังบุอืมเอาหวีๆแทรกกลางแล้วก็น้ำมันทาโอ้โฮ เหลื่อมแพ็บละเส้นผมเนาะ ไอ้ห่วงบ่คือเดี๋ยวนี้เดะเดี๋ยวนี้ผมก็ พลิ้วไสว โดนลมก็พลิ้วสวยงามสมัยแต่ก่อนบ่มีดอกมีแต่น้ำมันทาผมเออ ถ้าไผบ่ทาก็โอ๊ยบ่แม่นแหละ เอาน้ำมันมาก็เอามาใส่ฝ่ามือถูๆก็ลูบลูบเหลื่อมแพ็บหอมกุ๊บ <laughs> น้ำมันทาผมเดี๋ยวนี้บ่มีเนาะเดี๋ยวนี้เขาบ่ใช้ละ บัดทีนี้อ้าว เว้าเรื่องว่ากางเกง กับเสื้อผ้าเด้อบัดนี้อืม กางเกงก็กางเกงแรงเลอร์ไอ้ขาบานๆนะยายสิเล่าให้ฟังเนาะแต่ก่อนเออ ยายไปอยู่ระยองเนาะเออ ไปอยู่กับเถ้าแก่เขารวยรวยเออน้องน้องน้องชายเขาน่ะ เปิดร้านตัดเสื้อผ้าเนาะน้องชายเฒ่าแก่ ทีนี้ก็พาเขาเลี้ยงเขาไป ให้ไปวัดโตเขาจะตัดชุด ชุดกางเกงเสื้อให้คนละชุดเนาะเขาเลี้ยงเออเป็นสาวๆเด้เออเขาก็ตัดให้เขาเลี้ยงเด้อเขาว่าเขาแจกเองให้ไปวัดโตกางเกงจะเอาแบบใดก็ว่าไปตึงเขาก็ว่าให้ก็บอกว่า เอาทรงแรงเลอก็ว่า ทรงแรงเลอมันเป็นจั่งใดก็บ่รู้เขาตัดให้แล้วขามันบานจนพีเนาะมันบานบานเออเขาเรียกทรงแรงเลออ่าตัดได้คนละชุดโอ้มาใส่สังแม่นงามดอกบัดทีนี้เอ้าใส่ชุดงามแล้วไปถ่ายรูปบัดนี้เนาะไปถ่ายรูปสมัยแต่ก่อนเนาะขึ้นไปชั้นสองเออ ไปถึงอุ้ยกล้องบักใหญ่เด้กล้องถ่ายเนาะอืมกล้องถ่ายก็เขาก็จะมีกระตาเนาะกระตาแล้วก็มันมีกระตาเด้ให้นั่งถ่ายรูปก็ไปถึงก็เขาก็นั่งอย่างที่ล่ะมันมีกระตาสูงประมาณนี้เอออย่างซี้แหละ <laughs> อยากหัวจั่งซี้ล่ะมันมีกระตาเนาะบางบางคนก็เอียงเอียงบางคนก็เนี่ยนะมันมีกระตาเนี่ยไปจั่งซี้นะถ่ายรูปสมัยแต่ก่อนมีแต่แบบนี้แหละอืมมันมีกระตาอยู่ข้างหน้าแล้วก็ไปนั่งเอาข้างติดอยู่กับตา ติดอยู่กับกระตาน่ะเอาแขนมือก็ทำจั่งซี้อืมถ่ายรูปงามเด้ <laughs> ถ่ายบ่แม่นว่าสิได้เลยเดะเป็นสิบกว่ามื้อพู้นเขานัดให้ไปเอารูปนั่นก็ได้รูปสามนิ้วหรือสองนิ้วนี่แหละเออขาวดำสมัยแต่ก่อนยายบ่ได้เก็บไว้เนาะตั้งแต่ยายวัยรุ่นโอ้ก็งามอยู่เด้ทรงผมเออตัดผมสั้นๆอันผมมันบ่เคยได้ตัดดอกมีแต่ตัดเอาเองเห็นกรรไกรบ่ได้หนีบเออหนีบทรงผมเจ้าของทีนี้ก็เอาหมู่ก็หลายเนาะเออก็บอกว่ายายเออแต่ก่อนยายยายยายทาหยังไปถามยายเนาะยายทาหยังคือหน้าขาวแท้โอ๊ยบ่มีครีมบ่มีหยังดอกมึงไปขุดเอาไอ้นั่นเด้อเพิ่นว่าต้นตาลเดี่ยวรู้จักบ่มันเป็นต้นใบแหลมๆขึ้นหัว <coughs> หัวจะส่ำนี้แหละทีนี้ก็เอามาปอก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 แล้วก็ตำเนาะอืมอยากหน้าขาวหลายเขาบอกให้ไปเอาหัวตาลเดี่ยวมาปอกแล้วก็ตำตำพอตำแหลกๆอย่างน้อยก็เอามาทาทาแก้มทาไปทามาอยากขาหน้าขาวเนาะทาไปทามาพอมันแห้งแล้วโอ้ยมันลอกคราบบัดนี้เป็นเหิบเป็นเหบเป็นเหิบออกมาเนาะแทนที่มันจะขาวมันด่างเด้ <laughs> หน้าด่างแทนที่มันจะขาวเนาะหน้าด่างจ้อยโอ้ยซึ่งมันหลอกกันพอเออทาตรงไหนก็ด่างตรงนั้นมันมันถลอกอะนะอืมมันเป็นขุยขุยออกมานั่นแหละเพิ่นว่าทาแล้วถลอกแล้วหน้าขาวที่ไหนได้โอ๊ยหน้าด่างเด้บัดนี้ <laughs> สมัยแต่ก่อนเนาะมันม่วนม่วนไปทางใดก็ม่วน อืม ไอ้อย่างว่า อ้าวทรงผมก็ทรงฮาดทรงลากไสเออ กางเกงก็ขามอดขาเดฟอืม ทรงอิหยังก็เอิ้น นั่นแหละสมัยแต่ก่อนยายบ่ได้เคยนุ่งนุ่งกางเกงดอกตั้งแต่สามสี่ขวบนุ่งแต่ผ้าซิ่นอือ บ่มี บ่มีตังค์ซื้อกางเกงเนาะสมัยแต่ก่อนเขาบ่นุ่งกางเกงนะมีผ้าซิ่นเออแม่ซื้อผ้าซิ่นให้ คนก็ไปวัดอืม นุ่งผ้าซิ่นไปวัดกันอืมทุกคนผู้สาวอะเนาะอืม โอ้ยังแม่นไปวัด ไปเวลาวันพระก็ วันพระเนาะ วันพระไปเด็กน้อยไปวัด ไปวัดเออไปนั่งสมาธิไปวัดตอนค่ำเนาะเวียนเทียนแล้วก็ไป ขึ้นไปนั่งสมาธิหลวงพ่อเพิ่นก็ดับ เนาะดับ สวดมนต์เสร็จแล้วก็อ่าทุกคนเออนั่งห่างกันเด้อเพิ่นว่านั่งห่างๆกัน นั่งสมาธิเออนั่งสมาธิ ทีนี้หลวงพ่อก็ดับไฟเนาะพอดับไฟปุ๊บ นั่งสมาธิประมาณสิบห้านาทีเนาะอืมนั่งเป็นแถวเออแถวใครแถวมันเนาะเออรุ่นยายก็นั่งเป็นแถวใครแถวมันหมู่ก็หลายคนเนาะ ทีนี้ นั่งไปนั่งมา โอ้โฮพอดับตะเกียง หลวงพ่อดับตะเกียงเท่านั้นล่ะจักว่าเสียงอิหยังเสียงผีมันเดินเลาะข้างหูเดินเลาะข้างแชะแชะแชะบางบางทีก็มันก็ล้างถ้วยล้างจานเนาะเอออันนี้เรื่องจริงเด้อ <laughs> ไปนั่งสมาธิอยู่วัดเนาะ ไอ้ลางคนมันก็เดิน มันคุยกันจักมันคุยกันอะไรบางทีก็เสียงรองเท้าบางทีก็เสียงมันเคาะถ้วยเคาะชามผีในวัดนั่นน่ะอืม เขาว่าหลวงพ่อก็บอกว่า ถ้าได้ยินเสียงอะไรไม่ต้องพูดนะอยู่เฉยๆเขาว่าเมื่อนั่งสมาธิถ้าได้ยินเสียงอะไรแล้วก็ไม่ต้องพูดเออนั่งสมาธิอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆมันบ่นิ่งซะแล้วเนาะเสียงเพลิงพรามเพลิงซ้ำเลียงเสียงขว้างถ้วยขว้างจานอืมจักคนอื่นเขาได้ยินบ่ดูอืมหมู่ยายเพื่อนยายก็ได้ยินกันถามกันแล้ว ทีนี้ พอได้ยินเสียงหนักเข้าเอาเอามือไปสะกิดกันเฮ้ยยับมาใกล้ๆกูแน่ว่ะยับมาใกล้ๆแน่มึงได้ยินบ่ได้ยินว่ะเออได้ยินอยู่เสียงผีมาล้างถ้วย <laughs> มันล้างถ้วยล้างจานในผีในวัดน่ะอืมโอ้ยพากันมากองเอเล่อยู่เออเออสี่ห้าคนเนาะเออรุ่นยายเนาะสี่ห้าคนอืม นั่งพูนคนหนึ่งตัวพี่คนนึงพอได้ยินเสียงเท่านั้นแหละหยับเข้ามาใกล้กันกอดกัน <laughs> ย้านผีอีหลีเด้อมันเดินแชะแชะแชะเออมันก็เดินไปเดินมาสากสากโตเฮานี่แหละผีในวัดเนาะอืม ก็ว่า พอสิบห้านาทีปุ๊บอ่าลงไฟหลวงพ่อเพิ่นก็เปิดไฟวาบเนาะแจ้งสว่างจางปางอืมพอแจ้งสว่างปุ๊บอ่าหลวงพ่อเขาก็ถามว่ามันไผได้ยินอิหยังแหน่เห็นอิหยังแหน่บ่ เพิ่นถามนะ ได้ยินน่ะบ่ตอนนั่งสมาธิ ทุกคนได้ยินเสียงเสียงอะไรไหมวะ บอกว่ายายหมู่หมู่ยายก็ได้ยินตั่วหลวงพ่อเอ้ยมาล้างถ้วยปะโลงโปงเปงอยู่นะ <laughs> เหรอเพิ่นว่าหลวงพ่อว่าเหรอเออ มันได้ยินเด้ผีมันเดินแซวซ่าอยู่มันเดินคุยกันหลวงพ่อเอ้ยว่ามันเดินคุยกันแล้วมันก็เดินไปล้างถ้วยล้างชามมันก็เดินอยู่ข้างหูแหละเออเดินแชะไปแชะมาแชะไปเดินกลับไปกลับมา จนว่าตลอดจนว่าหลวงพ่อเปิดไฟเนาะผีแหมในวัดเออ นั่งสมาธิ มันไผใจกล้านี่ก็เขาก็นั่งอันนี้บ่กล้าแล้วได้ยินเสียงขยับเข้าหากัน <laughs> ในวัดเนาะอืม ใครว่าดับ ไฟเงียบปิดเนาะให้นั่งห่างๆกันเด้อนะอย่าไปนั่งใกล้กันนะ ที่ไหนได้พอหลวงพ่อดับไฟเท่านั้นแหละข้อยก็ตอดกะตอดมาหากัน <laughs> มานั่งใกล้ๆกันว่านี่แหมเออ ยังว่าเนาะแต่ก่อนแหมอืม อัน เวลาไปไร่ไปนาเนาะอืมตื่นเช้ามาเฮ้ยไปไร่ไปนาเถอะไปไร่เถอะว่ะไปเห็ดไปเก็บเห็ดบักเปาะนะมันมันอยู่ข้างคูคะนาเนาะมันก็แตกพะยุพะยิเนาะเออนั่นแหละไปหาเก็บเห็ดแล้วก็เอามาล้างตรงดินทรายเนาะ ดินทรายมันมันมีน้ำอยู่เนาะเจาะเจาะอือทีนี้ก็ เก็บเห็ดเปาะมาแล้วก็ <coughs> เอามานั่งตรงดินทรายก็เอามาเทแล้วก็เอาดินทรายใส่มือเนาะเอาเห็ด เห็ดใส่มือเอาดินทรายใส่มือก็ถู ถูถูดินทราย <laughs> ถูให้มันเกลี้ยง มันก็ขาวจั๊วะเด้ล่ะเออ <coughs> มันก็ขาวจั๊วะเด้ล่ะเห็ดเห็ดเพาะนะเห็ดเปาะแล้วเห็ดอิหยังเออนั่นแหละ อันเห็ดเปาะหนังก็มีเห็ดเปาะธรรมดาก็มีเออเก็บมาเต็มเนาะมันอยู่ใต้ต้นสะแบงเนาะเออเลาะคูคะนาเนาะมันแตกพุยุพุยิเออโอ้ยไปแกะเอามาไปแกะเอามา แกะได้แล้วก็เอามานั่งถู ดินทรายถูแล้วก็จุ่มจุ่มน้ำปุ๊บก็ถูถูเกลี้ยงเด้เออ <laughs> หากินง่ายง่าย ที่ก็ไปหาเปิดจิ้งหรีดมันอยู่ในฟาง ฟางเขาเนาะเขาเกี่ยวเขาแล้วเนาะฟางเขาสีเขาอะไรมันก็สาดเซเฮโลเนาะเออ เอาคุน้อยแล้วคอนไปเสียมมาหนึ่งกับหมู่เต็มอืม สมัยแต่ก่อนหากินนำทุ่งนาเนาะเช้ามาก็ไปหากินหุงข้าวไว้แล้วก็ไปหาเขียดหากบหาอิหยังไปทั่วเนาะ หากบหาเขียดเออไปหาแงะขี้ดินแตกเหิบเนาะ แนมลงไปในดินแตกเหิบเห็นแต่เห็นแต่ตาจ้องแป้งแจ๋วแป๊วอยู่เลย มันขุดอยู่ใน <laughs> ในดินแตกเหิบเนาะ เขียดอีโม <coughs> กินโมมันคดอยู่นิ่งแต่เถิบมันคดอยู่ก็ขุดงัดเอามาเสียมงัดขุดออกมา กระโดดไปนี่พุ่นไล่ว่าซั่นไล่เอามาก็ เปาะมาหักขา <laughs> โอ้ยสังแม่นคักเนาะแต่ก่อนอืมเอามาก็มาแกงหม้อข้าวก็สุกไว้แล้วอยู่บ้านเก็บผักไปพร้อมอืม อันส้มก็บ่มีดอกเก็บหน่วยกระสัง หน่วยกระสังอยู่เลาะข้างบะล่างข้างหน้าน่ะหน่วยกระสัง อันใดที่มันแก่ๆมันก็ร่วงลงมานั่นแหละเอาอันนั่นแหละ เอามาใส่แกงมันบ่มีส้มเนาะอืม กินก็ได้เด้อหน่วยกระสังอืมเอามาใส่แกงเอามาผ่าปุ๊บเราก็แคะเอาเม็ดมันใส่ใส่แกงเนาะเออ ที่ที่ไอ้เปลือกมันเหลือน่ะนะเอาก็เอามีดขูดเอาช้อนขูดขูดขูดเอามากิน <laughs> กินไปทั่วทีปทั่วแดน มันบ่มีหยังกินเนาะอืม ผลไม้สมัยแต่ก่อน บางทีก็ไปเก็บหน่วยบักบกบักบกสุกเด้อเออมันร่วงน่ะยามบักบกสุกมันร่วงเต็มดินก็ไปหาเก็บ ไปไปไปรูดรูดดูดเอาเออดูดเอาหรือบักกอกก็ได้เออนั่นแหละผลไม้สมัยแต่ก่อนบักกอกเอยบักตะขอเอยบักบกเอยนั่นแหละผลไม้ สมัยแต่ก่อน มีซั่นแหล้วผลไม้อือ บักบกอะ หน่วยบักบกที่มันร่วงเนาะ ยามไปบ่ทันก็งัวควายมันกินเบิดมันร่วงลงมาไอ้มันบวมสักหน่อยหนึ่งเอามาดูดกินอุ้ยแซ่บเด้ <laughs> กินบักบก บักบกสุกเออแล้วบักกอกอีกอืมบักกอกที่เขาเอาตำส้มทุมื้อเนาะ บักกอก ไปหาชิมดูต้นใดมันหวานเนาะปอกบอกแล้วก็โอ้ยดูด ดูด <laughs> ผลไม้โอ้ยสังแม่น ผลไม้ป่าสมัยแต่ก่อน กินบ่ยากเด้ คนก็บ่เห็นได้เป็นไข้เป็นหยังเนาะเออกินสารพัดสารเพกินเขียดกินกบกินเขียด อันยามฝนตกใหม่ๆน่ะเอาเสียมเนาะไปไปถากถากเลาะดินทรายจะมีเขียดน้อยๆกระเด็นกระเด็นดงออกมา เขียดอีหยังเขาเอิ้นเขียดอีแอะหรือเขียดอีหยังอะลื่นๆนั่นน่ะนั่นแหละมันชอบอยู่ใต้ดินทรายเนาะเวลาฝนตกใหม่ๆฝนตกใหม่ๆดินตรงไหนดินมีกองทรายแล้วเอาละไปนั่งเอาเสียมถากถากถากไปถากมามันกระเด็นดงขึ้นมา <laughs> เขียดเขียดน้อยๆลื่นๆเออมันหลายเด้แต่ก่อน อืมมันหลายเอามาแกงซะบาดนี้แกงใส่บักแตงโมน้อยเออ บ่ได้กินคือทุกมื้อดอกอีพ่ออีแม่เอ้ยทุกมื้อนี้กินดีพอปานหยัง แต่ก่อน ตังก็ขอแม่ก็ได้ทีละสลึงเดี๋ยวนี้ ให้สิบบาทมันยังบ่อยากเอาเลยเด็กน้อยสมัยเดี๋ยวนี้ สมัยยายเนาะ ขอแม่แม่ให้ทีละสลึง แล่นไปซื้อขนมกาแฟห่อยาวๆเนาะ มียางยืดพร้อม เออ มียางยืดพร้อมเด้ อืม มียางยืดเอามาใส่แขน เออ มียางยืด ขนมก็หักเอาทีละครึ่งทีละซ้ำเนี่ยอมไว้ นั่นแหละขนมสมัยแต่ก่อน กาแฟห่อละสลึง เออ มันมีอยู่จักเม็ดเนาะนี่ มันมีอยู่เจ็ดเม็ด ยาวขนาดนี้ เดี๋ยวนี้โอ้ย กินพิซซ่าเอ้ย กินขนมปังเอ้ย กินสารพัดเดี๋ยวนี้ เด็กน้อยสมัยนี้ ได้กินดีเนาะ ได้กินดีเด้ บ่คือแต่ก่อนกินอดอดอยากอยากเด็กน้อยสมัยแต่ก่อนปานนั้น เขาก็ยังโตจนฮอดปานนี้ ให้มีลูกหรือมีหลาน เดี๋ยวนี้เนาะ โอ้ย กินอดกินอยากเด้แต่ก่อน ก็บ่เห็นเป็นหยังเด้ล่ะ ก็อยู่ได้ อืมปลาทูเค็มน่ะกินทีละครึ่งโต พี่น้องปลาทูเค็มซื้อมาโตนึง ตัดครึ่งปั๊บ เอาไปเผาไฟ เอาไปห่อใบตองหมกๆ แล้วก็ไปตำพริก กินทั้งครอบครัวเด้ เออ เดี๋ยวนี้สิกินบ่เจ้าว่า เนาะ โอ้ย โทรศัพท์คือสิฮ้อนแล้วล่ะนี่พี่น้อง แค่นี้ก่อนเด้อจ้า เราฟังซื่อ เออ อยากให้ฮู้นะ สมัยแต่ก่อน แต่วัยรุ่นน่ะเขาใช้กันอยู่จั่งใด เออ เขาใช้เงินสลึง <laughs> โทรศัพท์มันฮ้อนแล้วนี่แค่นี้เด้อจ้า โอ้ยเนาะ โทรศัพท์ก็ได้